วันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์คนในงานนะครับผม
ใช่แล้วครับผมวันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์คนในงานนะครับผมหากท่านผู้ดูคนไหนนะครับรู้จักพวกเขาก็แท็กเข้ามาดูได้นะครับ
งาน Free Fire Idol นะครับ สี่สิบ คนนะครับ มาดูกันครับว่ามีใครมามั่งนะครับ คนแรกก็เป็นใครไปไม่ได้นะครับ ถ้าไม่ใช่ที่รักของผม ชื่ออะไรมาจากช่องไหนคะ
เฮดพิงไงแม่ค่ะ
ตอนนี้ผู้ติดตามเท่าไหร่แล้วคะ
จะลาเราไม่ลานสักทีอ่ะมากดติดตามกันเถอะ
ไม่อยากรู้ครับไม่อยากรู้ เสร็จแล้วก็มาถ่ายสามีต่อนะครับ สวัสดีครับพี่ชื่ออะไร
อ่ะสวัสดีครับ ชื่อลุง
ชื่ออะไรครับ มาจากช่องไหน
ชื่อลุงหนึ่งครับฟู
มาจากช่องไหนครับ
ลุงหนึ่งครับฟู
มาจากช่องไหนครับ
ลุงหนึ่งครับฟู
อ๋อ ก็ชื่อลุงหนึ่งใช่ไหมช่อง
ลุงหนึ่ง
โอเค เจอสุดหล่อ คนดูรู้จักหรือเปล่าคนนี้คือใคร อันนี้ชื่ออะไรครับ มาจากช่องไหน
สัมภาษณ์เรื่องเกมอะไรเนี่ย เกมอะไร
อาร์ วี ครับ
อาร์ วี
ใช่ใช่
ชื่อซีครับ
อันอันนี้ อ๋อ ชื่อซีใช่ไหม
ใช่
ใช่ ใช่คนที่ชอบ ชอบเดินไปหาเด็กแล้วบอกว่าเล่น Free Fire ไหมครับ
เกมดีน้ำมันหรือเปล่า
ไม่ได้แล้วอยู่ไม่ได้ไม่สัมภาษณ์แล้ว ไม่เอาแล้ว แม่ใบมะม่วง เอ้ยใบเฟิร์นนะครับ โอเคแม่ใบเฟิร์น ตอนนี้แม่ใบเฟิร์นผู้ติดตามเท่าไหร่แล้วนะ
ตอนนี้อยู่ที่ สี่จุดสอง ล้านค่ะอีก สองหมื่นก็ สี่จุดสาม แล้ว
สี่ล้าน
ใช่
ผมเจ็ดแสน ไม่ไม่ไม่สัมภาษณ์แล้วมันมันไม่ทันน่ะ มัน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 คนดังแล้วมันยิง ผมไม่อยากจะคุย ก็คือพี่คนนี้เลย อ่า พี่ชื่ออะไรมาจากช่องไหนครับ
พี่มินค่ะมาจากช่องเมาส์มินนะคะ ฝากฝากเนื้อฝากตัวกันทั้งคู่เลยนะคะดันพวกเราหน่อยนะ
ถ้าเปิดให้โหวตอีกครั้งหนึ่งคนดูต้องโหวตผมกับพี่มินนะโอเคไหมโอเคนะโอเคแล้วนะโอเคครับขอบคุณครับพี่มิน
โอเคค่ะ
น่ารักพี่เขาเป็นดาวแอปแดงนะคนดูใช่ไหม โอเคครับ ดาวซินโดรมนี่เลยลาดบอสเอ้ย
โอ้
บอสลาด
ครับผม
อันนี้มาจากช่องไหนชื่ออะไรครับ
อ้าวมาจากบอลลาดครับผม
อ่ะจะใกล้ไปมันจะไม่ได้ยิน
ครับ
เออมันไม่ได้ยิน ดูอยู่อ่ะตอนนี้ผู้ติดตามของคุณบอสเท่าไหร่แล้ว
สองแสนสองครับ
ฮะ
สองแสนสองหมื่น
ไม่ดังอ่ะไม่คุยไม่ดัง ไม่ดังไม่คุยไม่คุยไม่ดังไม่ดังไอ้หยอกเล่นเดี๋ยวคนดูหาว่ากูหยิกไอ้เชี่ย
เออเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนคุณโดนทัวร์ผมแน่คุณโดนทัวร์ผมแน่เด็กคุณผมแน่
ทีนะครับผม สุดที่รักเอ้ยสุดที่พักเอ้ยพี่สุดที่รักของผมนะครับผม
สวัสดีครับ
อันนี้มาจากช่องไหนชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับผมชื่อท็อปมาจากช่องท็อปแลนด์ครับผม
แล้วคือ
ให้ดูเต็มตัวได้ไหม
แล้วคือแบบพี่ท็อปมาเหนือผมเหลืออะไรล่ะครับนี่
กล้องโดนจริง
พี่ท็อปมาเหนือผมเหลืออะไรหล่อขนาดนี้
อันนี้ อันนี้แค่น้ำจิ้มนะครับ ชุดเต็มนี่มัดคอดเต็มกระเป๋าเลย เตรียมมัดคอดมา
ตอนนี้พูดตามเท่าไหร่แล้วครับ
สามแสนห้าหมื่นครับ
แสนห้าหมื่นเฮ้ยทำไมคุณเจิดต่อไปอ่ะ
ฮัลโหลครับ
คนนี้ก็ไม่ต้องถามเลยใคร
ก็ผมไอ
ชื่ออะไรใจเย็น
ไอเซียเกมซิ่งครับ
อ่ะชื่ออะไรมาจากช่องไหนครับ
ชื่อกล้องเกียรติครับ
ไอ้กล้องมันอยู่นี่
โอเคครับผม ชื่อเงินใจเจ็บครับ อยากให้เติมสต็อกหรือเปล่าครับคอมเมนต์
อ่ะเออให้ให้เติมสต็อกยังไง
คอมเมนต์มาครับน้อง
คอมเมนต์มานะ
ช่องพี่ด้วย
อ่ะช่องอะไรนะความเกลียดใช่ไหม
ช่องไอเจเกมที่ครับ
เออเออ ตอนนี้เขาเรียกต่อแถวแล้วนะครับ ทุกคนก็เจอครับผม น้องดอน ธรรมชาติของผู้ชายละลาละลาสเก็บท็อปบีทูมีเห็นใช่ไหม แจ๋วเลยเพื่อน
เงินไม่ได้ขอถ่ายรูปถ่ายวิดีโอพี่คนไหนก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมเพราะเวลามันไม่พอนะครับขอบคุณครับ